ทุกคน มัสยิดตรงอโลสตาร์สวยมากเลยอะข้างหลัง เดี๋ยวพาทุกคนมาชมภาพข้างในกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาละหมาดมักริบกันตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าของมัสยิดนะครับ ตรงกันข้าม ตรงข้ามตรงเนี้ยก็จะมีป้ายที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน อโลสตาร์ ก็ข้างหลังนะครับ จะมีป้ายอโลสตาร์ถ่ายรูปตรงเนี้ยสวยมากอ่ะก็เดินไปที่มัสยิดกันต่อนะครับ สวยมากเลยอ่ะมัสยิดบวกกับท้องฟ้าสีแดงๆกำลังพลบค่ำก็เดินเข้ามานะครับ นี่สวยงามมาก ก็เดินเข้ามาอาบน้ำละหมาดนะครับ เราเดินเข้ามาในมัสยิดแล้วก็ให้เดินเลี้ยวซ้ายนะครับ เดินมาสุดทาง ก็จะเป็นที่เอาน้ำละหมาด เดี๋ยวเราก็จะมาละหมาดตรงนี้กันนะครับอ่ะละหมาดพร้อมกับเด็กๆกันครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งทางไปห้องโถงใหญ่นะครับโอ้สวยมากโคมไฟ รอบๆของอาคารนะครับ ใหญ่มากมัสยิด เองก็จะเป็นห้องโถงนะครับ โอ้โห สวยงามมาก นี่ครับ ก็ถ้าเกิดใครจอดรถก็เดินเข้ามาทางข้างๆนี้นะครับ ก็ถอดรองเท้าตรงนี้ หรือจะถือรองเท้าไปก็ได้ ข้างหลังมัสยิดก็จะเป็นโซนจอดรถครับ มีปืนใหญ่ด้วย โอ้ก็รอบๆของมัสยิดก็จะเป็นสวนนะครับ สวยงามเลยแหละ ซึ่งตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นโซนที่จอดรถนะครับ จอดรถได้ดีเลยแหละ ก็มาละหมาดแล้วก็ไปถ่ายรูปข้างหน้าได้ นี่ครับ ข้างหลัง